เป็นธรสมชาติเป็นบุกทุ่งดิเยอะตขี้ต้มป้าไปใช้เลยเช้าวะไรน้าผมเลี้ยงลาเฮ้ย เมวันตัวป่าเรอ้นี่จับใส่ไิกินอยู่นระมันอะไรน่อหอ้ยนี่ถนนมันเข้ามาเลุกบ่โอ้ไ่ใส่เลยลุนลุน่น้องลุ่น เห้โอ้ยต่อไปต่อไปเอาไมเอาไคนไหมทำไมต่างม่างนิ่ไปแล้วโอ้ยไปบถึกย่ามันนะเมื่อบถึกย่าง่ามันอยู่ตรงนี้ว่โอ้ยม่ร่อนีบ่จ้อนอโอ้ยใขนน้อไอ้าไปบ้านลไ้

มีชุบกายเวนี่มาสมีบเลยเฮยมีทุกมีบ่กมีอันนีอะไรเขียนนะเกินเขียนสารบัญอันนี้่ดเลยขาเยาะ thấy, lên. Ô, thấy ừ. này ông ạ บ่ này บ่รู้ mán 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 ล่ะปล่อยบ่เห็นไส mán. Mán. Ừ. mày về. Ừ. Ừ. เช็ดปาเด้นนี่เช็ดปาเสียวๆเอาให้เช็ดปาได้สินมากเลยสนบยังอยู่ที่น้ำหนักค่อยหน่อยโอ้นากินกับมานกันกต่เทิงก็จะไปภายนี้จะไปภายนี้ยไม่ได้จะบ่เห็นมันหรอกไม่คีขอมจากก่อนเลย แม่เมื่อหนึ่งครับ <c oughs> ไม่พอมาแล้วพ <มา S 1> ่กเออมันงอมก่อนเฮ้ยมันงอมคนเดียวเออครนีน่จะเห็นมันงอมดิโ,มมโ้มันมันหมุนขึ้น่าจะดินนงเท้าเลยงออเลยคนมาเบิม,มันขึ้นมาอ้ย่จบ่อยมากเนี่ยบอกคนจะเอาีตไปดึงมาไก่ชนี่เลย ที่นี่นี้แล้วก็ซามากกะน,นอนออสำคัญเนาทมแล้วสิดินทผมซับแท้นแล้วเห็นเลยไม่บรบอกเ่ตุอาไร

นู้มันกอนอยู่หันเลยไมขบวัขบวจูควายแล้วิช่ไหมโอิมาทาดนนีดีวเโอ้ยเดียวบนมือนี่าดแม่บอกไม่บอกเไม่บอกบริสุทธิ์บอ